จักรพรรดิคือพุทธะ พุทธะดีๆนี่แหละ ท่านไม่บวชก็ บุญท่านก็เสวยบุญเป็นจักรพรรดิแล้วล่ะ มันเป็นบารมีที่อยู่ในโลกเนี่ยนะฮะ ผู้ที่จะเป็นจักรพรรดิคือผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ อธิษฐานเป็นโพธิสัตว์หรือพระอรหันต์ ที่บารมีเยอะๆอะ ที่สร้างมาเยอะๆอะนั่นนะ โดยเฉพาะ พระอรหันต์ที่ ที่เป็นสาวกของพระศรีพระ พระศรีอริยเมตไตรหรือ ของพระพุทธเจ้าที่วิริยะธิกะนั่นนะนั่นนะพวกนี้บุญเยอะ เยอะมากนะขนาดพระอรหันต์นะเยอะมากนะ เยอะมากกว่า พระพุทธเจ้าปัญญาธิกะอีกนะฮะ อาจอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะฮะ เพราะว่า พระเจ้าองค์ปัจจุบันนะท่านเป็นปัญญาธิกะ ปัญญาธิกะนะใช้เวลาสร้าง โดยประมาณนะยี่สิบ ยี่สิบอสงไขยนั่นแหละ ที่อสีติท่านก็ประมาณหนึ่งหรือสองนี่แหละ องค์ที่แล้วเนี่ยท่านเป็นศรัทธาศรัทธาธิกะ คนอายุประมาณ สามสี่หมื่นปีใช่ไหม อสีติท่านก็ บารมีมากหน่อยสร้างไปก็ สามสี่เพราะตัวเองสร้างไปตั้งสี่สิบ สี่สิบอสงไขยอ่ะ มันก็มากกว่าองค์ปัจจุบันเนี่ย มนุษย์มันอายุยืน อายุมาก อายุมากเพราะใช้เวลามากในการสร้าง แต่พระศรีล่ะ พระศรีนี่หกสิบอ่ะ หกสิบอสีตินี่โอ้โห ไม่น้อยกว่าสิบแล้วสิบสิบห้าโน่นแล้ว พอพอพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะ เวลารวมกันหมดสมัยท่านนะ รวมหมดเลยทั้งท่านทั้ง บริวารทั้งหมดเลย มนุษย์อายุตั้งแปดหมื่นปีถึงแสนโน่น เองไม่เชื่อเองก็ดูฮะ ดูได้นะท่านบอกว่า ทุกอย่างดูได้ฮะ ถ้าฝึกอะ พระเจ้าองค์ก่อนนั่นก็ดูได้ทุกองค์นะ บุญบาปเราทำในอดีต เราก็ดูได้อีกแหละ มันทิ้งไว้ในโลกท่านบอก เองทำกรรมดีหรือไม่ดีเองก็ทำไว้ในโลก เวลาเองตายก็ไปแต่ความรู้สึก ความรู้สึกตายเนี่ยความรู้สึกคือ นามธรรม คือจิต คิดดีก็เป็นเทวดา บุญที่เองทำอยู่ในมนุษย์อยู่ในโลกนะ มันก็เป็นสายใหญ่ มันหมดในโลกเองก็ลอยเร็วเองมีบาปเองก็ลงข้างล่างแล้ว ความรู้สึกรับ กรรมไม่ดีข้างล่างเกิดจากสิ่งที่เองทำไว้ในโลก ใช่ไหมพอมันหมดนะ เองก็มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็รับเศษของกรรมในอดีตนะเป็นเศษความรู้สึกกันนะ แล้วก็เองก็ทำใหม่ ก็อย่างนี้การเวียนว่ายตายเกิด